ถ้าไม่มีการเกิดต่อไอ้พวกหมูหมากาไก่เด็กทารกเรามันมาจากไหนเนี่ยมันเอาเหตุปัจจัยอะไรมาเกิดเคยคิดบ้างไหม พระศาสดาจึงบอกว่า ถ้าเธอเห็นสมุทัยการเกิดเรื่อยๆ ทิฏฐิความเห็นว่าขาดสูญจะหมดไปเราต้องเฝ้าเห็นการเกิดสรรพสิ่งในโลกนี้มันเกิดเกิดเกิดเต็มไปหมดเลยหมูหมากาไก่มันเกิดมันเอามาจากไหนอ่ะ มันมีจิตไหมสัตว์มีมนุษย์ก็มีไหมสัตว์ไหนมนุษย์ไหนเกิดมาแล้วทื่อๆมีแต่ร่างกายไม่มีมันมาจิตด้วยเอาแล้วจิตมันมาจากไหนอยู่ๆมันโผล่ขึ้นมาโผล่ขึ้นมาใช่ไหมเอาคิดดีๆใช่ไหมนี่คือการเข้าไปเห็นสมุทัยคือการเกิดของโลกเต็มไปหมดเลยสัตว์มนุษย์ สารพัดเปรตวิสัยเทวดามีการสร้างการเกิดตลอดเกิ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 ดมนุษย์ทั้งโลกกี่พันล้านคน นะมีครอบครัวกี่คน แต่งงานกี่คนมีลูกกี่คนเกิดวันละกี่ร้อยมหาศาลเลยใช่ไหมมันเอาที่ไหนมาผลิตนะเห็นไหมพระองค์เรียกสิ่งนี้ผู้ยึดติดเนี่ยกำลังเกิดขึ้นเรื่อยๆปุ๊บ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 เกิดมาแล้วถาวรไหม ไม่ถาวรตายอีก พระองค์บอกว่าใครเห็นความดับคือความตายเรื่อยๆทิฏฐิว่าตัวตนจะหมดไป ดังนั้นการเห็นสมุทัยคือเกิดนิโรธคือดับมีประโยชน์อย่างนี้ จะทำให้สุดโต่งของความเห็นสองอย่างนี้หมดไปคืออัตถิตาและนัตถิตา ความเห็นว่าตัวตนมีจริงเที่ยงแท้ถาวรจะหมดไป ความเห็นว่าขาดสูญจะหมดไปแต่เพราะเราไม่เข้าไปสังเกตสิ่งนี้ซึ่งมีปรากฏอยู่ในโลกให้บ่อยๆให้ดีๆไม่โยนิโสมนสิการให้แยบคาย ทิฏฐิสองอย่างนี้จึงยังคงอยู่เข้าใจไหม